มีร้านขายของอยู่แล้ว และที่ร้านก็มีตู้แช่แข็งมีตู้แช่ไอติมอยู่แล้ว อยากจะหารายได้เพิ่มหาอะไรมาขายดี ฟังคลิปนี้จบเข้าใจได้ไอเดียนะครับ คือช่วงนี้ต้องยอมรับนะครับว่าเป็นช่วงเศรษฐกิจขาลงนะครับ แต่ที่บริษัทภัทรินทร์ฟู้ดเรามีสินค้าตัวหนึ่งนะครับที่มียอดการผลิตแทบไม่ลดลงเลยนะครับ นั่นก็คือไอติมทอดสำเร็จรูปแบบนี้นะครับ ซึ่งสินค้าตัวนี้ลูกค้าสามารถรับไปแช่ในตู้แช่ไอติมของทางร้านได้เลย และเวลาขายนะครับแค่เอาออกมาแล้วก็ทอดขายได้เลยครับ ซึ่งตัวผมเองนะครับก็สงสัยว่าทำไมสินค้าตัวเนี้ยยอดขายไม่ตกลงเลยนะครับ ก็เลยมานั่งดูลูกค้าที่สั่งไปขายเนี่ยส่วนมากนะครับจะมียอดขายยอดสั่งซื้อทุกอาทิตย์เลย สัปดาห์หนึ่งประมาณ 200-300 ลูกขึ้นไปนะครับ แล้วบางสาขาเนี่ยอยู่กันมาหลาย ๆ ปีนะครับ บางสาขาอยู่มาเป็น 10 ปีนะครับตั้งแต่เปิดโรงงานเลย ผมก็ชอบโทรคุยกับลูกค้านะครับไปทำให้รู้ว่าหลายสาขาเนี่ยเป็นร้านขายของชำเป็นร้านขายน้ำปั่น เป็นร้านขายลูกชิ้น ที่เขามีตู้แช่แข็งหรือมีตู้แช่ไอติมอยู่แล้วนะครับพี่เขาก็บอกว่าพี่เขารับมาขายเสริมนะครับพอดีขายลูกชิ้นอยู่แล้ว มันมีตู้แช่แข็งที่มันแช่ไอติมได้ ก็เลยลองรับมาขายดูนะครับไอติมทอดเพราะจะได้เพิ่มสินค้าเข้าไป แล้วมันก็ขายง่ายนะครับแค่ทอดแล้วขายง่ายๆเลย และลูกค้าที่มาซื้อน้ำเนี่ยก็มักจะซื้อไอติมทอดด้วย ลูกค้าที่มาซื้อลูกชิ้นก็มาซื้อไอติมทอดด้วย เรียกได้ว่าตอนนี้ยอดขายของไอติมทอดเนี่ยแซงพวกน้ำพวกลูกชิ้นไปแล้วนะครับและอีกข้อดีข้อหนึ่งนะครับก็คือมันเก็บได้นานนะครับวันไหนไม่ขายก็ไม่เสียไม่เหมือนสินค้าอื่นนะครับที่ไม่ขายสัก 5 วัน 7 วันเนี่ยบางทีเสียต้องทิ้งไปเลย ผมฟังแบบนี้ก็ได้ไอเดียนะครับถ้าช่วงนี้ลูกค้าอยากจะหาอะไรมาขายเพิ่มนะครับเพื่อเพิ่มยอดเงินในกระเป๋านะครับแล้วก็ถ้าทางร้านเนี่ยมีตู้แช่ไอติมหรือมีตู้แช่แข็งอยู่แล้วลองพิจารณาแฟรนไชส์ไอติมทอด .com นะครับของภัทรินทร์ฟู้ดนะครับราคาทดลองขายเริ่มต้นแค่ 2,999 บาทเท่านั้นนะครับรับรองว่าขายได้เพิ่มเงินในกระเป๋าไว้แน่นอนเลยครับ